สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านวันนี้คุณผู้ชมก็กลับมาพบอยู่กับผมเช่นเคย sunsupawat กับรายการชือเหล่าซันสั้นเหล่าชื่อตอนที่เจ็ดนะครับ ตอนนี้เราไปพบกับแขกรับเชิญของเราก่อนไปดูกันเลยครับ
วันนี้แขกรับเชิญของเราคือหวังหยี่ชวนจากไต้หวันนะครับ
ตอนนี้คุณผู้ชมก็พบกับแขกรับเชิญในวันนี้นะครับต่อมาเรามาดูกันว่าวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรกัน วันนี้เราจะเรียนเรื่อง 要 ใช้ยังไงและใช้ในรูปประโยคยังไงบ้างมีหลักไวยากรณ์ยังไงพวกเราไปติดตามกันได้เลยครับ
第七课要怎么用บทที่เจ็ดเรามาเรียนรู้วิธีการใช้คำว่า要กันนะครับ
วันนี้เราจะมาดูคำว่า要ใช้กันยังไงนะครับ要ตัวนี้วันนี้เราจะเรียนกันสองอย่างสองไวยากรณ์วิธีการใช้ไวยากรณ์ที่หนึ่งตัวแรกที่หนึ่ง要แปลว่าต้องการต้องการทำอะไรหรือไม่ต้องการทำอะไรทุกคนอ่านตามผมนะครับ要要โอเค คราวนี้เราจะดูว่า ต้องการเราก็บอกว่า要ถ้าไม่ต้องการเราก็บอกว่า不要ปกติแล้วปู้เราจะอ่านเสียงสี่นะครับแปลว่าไม่ แต่ว่าถ้าเกิดเรามาเจอกับอีกตัวหนึ่งที่มีเสียงสี่ลงด้วยเสียงสี่แล้วเราจะต้องเปลี่ยนเสียงจากคำว่าปู้เป็นปูเราก็อ่านว่าปูเย่าแปลว่าไม่ต้องการนะครับ โอเคยกตัวอย่างเช่น你要不要吃饭你ก็คือคุณ要不要คุณจะคุณต้องการที่จะกินข้าวหรือไม่ต้องการที่จะ吃饭ก็คือกินข้าวถูกไหมครับก็คือ你要不要吃饭คุณต้องการหรือไม่ต้องการกินข้าว แล้วเสร็จคนที่จะตอบก็จะตอบว่า要หรือไม่ก็不要คือต้องการหรือไม่ต้องการว่าตอนนี้หิวหรือยังถ้าเกิดตอนนี้หิวแล้วก็บอกว่า要ตอนนี้ยังไม่หิวก็บอกว่า不要แค่นั้นเองนะครับ วิธีการใช้要不要โอเคตอนนี้ก็เรียนไวยากรณ์หนึ่งจบไปนะครับต่อมาเราดูไวยากรณ์ที่สองกันบ้างไวยากรณ์ที่สองก็คือแปลว่า要แปลว่าต้องการทำอะไร เหมือนกับคุณว่าแบบคุณอยากจะไปไหนคุณอยากจะ กินข้าวก็บอกว่า我要吃饭ก็คือผมอยากกินข้าว แต่เรามาดูอีกคำคำหนึ่งถ้าเกิดเราคำว่า要บวกกับคำว่าเลจะกลายเป็นว่าผมกำลังจะทำอะไร我要吃饭了ผมกำลังจะไปกินข้าวเหรอมันบอกถึงว่าณตอนนี้คุณจะไปทำอะไรถ้าเกิดใส่คำว่าเลอะเข้าไปครับ ต่อมาเราจะเอาบทที่สองบทที่สามคำศัพท์ที่เราเคยเรียนกันมาใช้กับไวยากรณ์ในวันที่เราเรียนกันอัวเย่านะครับว่าเราจะทำอะไร เรามาลองดูอัวเย่าบวกกับชื่อเป็นกิริยาหรือชื่อกิจกรรมที่เราจะทำนะครับ ตามนี้เราจะลองดูกันเช่น我要做作业ผมอยากทำการบ้าน我要工作ผมอยากไปทำงาน我要打游戏ผมอยากเล่นเกม我要玩手机ผมอยากเล่นมือถือ我要出去玩ผมอยากจะออกไปข้างนอก我要做饭ผมอยากทำกับข้าว我要运动ผมอยากออกกำลังกาย我要弹钢琴ผมอยากเล่นเปียโน我要弹吉他ผมอยากเล่นกีตาร์เป็นต้นนะครับ แล้วลองดูอีกกลุ่มหนึ่งก็คือพวกกิจกรรมชีวิตประจำวันเช่น我要健身ผมอยากออกกำลังกาย我要游泳ผมอยากว่ายน้ำ我要旅行ผมอยากออกไปผมอยากไปเที่ยวไปเดินทาง我要跳舞ผมอยากเต้น我要睡觉ผมอยากนอน我要上班ก็คือว่าผมอยากจะไปทำงาน我要吃饭ผมอยากกินข้าว แต่ถ้าเกิดเราจะบอกว่าณตอนนี้เราจะทำอะไรฉันก็อย่าลืมนะครับว่า我要吃饭了ใส่เลอะเข้าไปด้วยเพื่อจะบ่งบอกว่าตอนนี้กำลังจะทำอะไร我要去旅行了ผมกำลังจะไปเที่ยวแล้วก็คือใส่เลอะเข้าไปด้วยแค่นั้นเองนะครับ ตอนนี้เราก็มาดูอยู่ในช่วงสุยหยู่ช่วงสำนวนสุภาษิตนะครับวันนี้เราจะเรียนคำว่าฟันโฮไปปู้โจหัวเต้าจิ๋วชือจิ๋ว ความหมายคืออะไรทุกคนอ่านตามผมก่อนแล้วกันนะครับฟันโฮไปปู้โจ หัวเต้าจิ๋วชือจิ๋ว แปลว่าหลังจากการที่เราคนเรากินข้าวเสร็จแล้วเราสมควรออกไปเดินสักร้อยเก้า ถึงจะอายุยืนยาวถึงเก้าสิบเก้าปีอันนี้เป็นสำนวนสุภาษิตเช่นนะครับ แต่ว่าก็มีคนบอกว่าบางครั้งกินข้าวเสร็จแล้วออกไปเดินเลยมันก็ไม่ดีต้องพักก่อนสักครู่นึงจากนั้น เราค่อยๆออกไปเดินนะครับฟันโฮไปปู้โจ หัวเต้าจิ๋วชื้อจิ๋วไว้จำกันได้นะครับเพื่อจะเอาไว้เตือนกันว่าถ้าเกิดเรากินข้าวเสร็จแล้วช่วงเวลาหนึ่งเราก็สามารถออกไปเดินข้างนอกเพื่อไปทำให้ร่างกายเราแข็งแรงขึ้นและเราจะอายุยืนยาวถึงอายุเก้าสิบเก้าปีนะครับ 呃，那我们开始吧，好不好？嗯，好，你叫什么名字？
嗯，我叫王以轩。
王逸轩。好，你来自哪里？
我是台湾人。
台湾人。哦，你是我们的第一个台湾人。 <laughs> 你来自哪个城市呢？
呃，我来自台北，是台湾的首都。
嗯，台北。好，你有什么爱好？
嗯，我喜欢看书跟骑自行车。
嗯，好，我也喜欢看书。嗯，那咱们会玩一个游戏，让你说要不要做一件事情，好不好？
OK，
嗯，好，你要不要做什么？健身、
要
打羽毛球、
要
呃，游泳。
要。
嗯，好，你你一般喜欢健身吗？
嗯，我蛮喜欢健身的，因为可以保持身体的健康吧。不过现在比较，最近比较少去，因为在准备考试。
嗯，你还喜欢什么运动呢？
嗯，像我刚刚提到的，呃，骑自行车跟呃打羽毛球。
嗯，好，我也喜欢打羽毛球。那你会游泳吗？
会，不过就是最呃基本的自由式。
哦，好，嗯，在泰国很多人也都会游泳，我觉得所有的人都会游泳吧。嗯，但是在
对哦，
但是在中国啊，北方的中国人都感觉不太会游泳，但是南方人会会游泳更多一些啊。嗯
可能南方的城市，南方大城市比较靠靠海吧，我我我这么猜，对。
嗯，对的，嗯，那要不要看电影、
要
看电视剧、
要
看动漫？
不要。
好，最近你在看什么电影或者电视剧呢？
最近我从 Netflix 上面看一个剧，叫做《性教育》，它的英文名叫《Sex Education》，
哦，
是呃一个英国的喜剧片。
嗯，好，那咱们的游戏结束了。那谢谢你来跟我们当我们的嘉宾，跟我们对话练习。
很荣幸。
你的中文说的特别好，感觉没有台湾的口音。
<laughs> 也这是必须的。
嗯，好，那我先挂了，拜拜，
OK，拜拜，谢谢。
再见。嗯。
ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนของผมหวังยี่ชวน ขอบคุณนะครับที่มาเป็นแขกรับเชิญในวันนี้ ต่อนะ สำหรับวันนี้รายการก็จบเพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าคุณผู้ชมจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับ อย่าลืมไปทบทวนกันนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe กันด้วยนะครับ